อ่ะอาจารย์วันนี้มาเดินเห็นผลงานจากน้องๆของเด็กพิเศษเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเอานู่นเหรอไปคุยนู่นเลย
มองกลางมองกลาง
เอานู่นเลยนึกว่าคุยนี่เอา ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามา ต้องมาดู เราเห็นศิลปินวาดรูปกันเยอะแยะนะมืออาชีพแต่ลองมาดูที่นี่แล้วเราจะรู้ว่าอันนี้ เหนือกว่า นะเป็นความสะอาดเป็นความใสซื่อเป็นความบริสุทธิ์ของเด็กพิเศษผมชอบหลายรูปนะ แล้วก็ งานนี้เนี่ยถือว่า แม่ ผมเห็นเด็กห้าสิบคนแล้วมีรูปวาดที่แตกต่าง มี character แตกต่าง มีความเป็นตัวตนชัดเจนในงานศิลปะของเขามีคุณค่าทางความงาม ดังนั้นพวกคอศิลปะต้องมาดู ไม่คอศิลปะก็ลองมาดูเราเห็นงานศิลปะที่โมกา โมกาเนี่ยมีงานศิลปะระดับโลกนะอยู่ระดับประเทศเต็มไปหมดเลย แต่เราลองมาดูเปรียบเทียบระหว่างงานศิลปะของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่กับงานศิลปะของเด็กพิเศษ สิ่งที่เหมือนกันก็คือความเป็นตัวตน เห็นไหมศิลปินเนี่ยเขาค้นหาตัวตนแทบตายกว่าเขาจะได้ เด็กพวกนี้ถ่ายทอดเลยโดยตรงในใจของเขาแล้ววาดรูปออกมาโอ้มันพิเศษมาก
อืม
มันสุดยอดมากจริงๆนะก็มาดูกัน
อาจารย์ทึ่งทึ่งในความสามารถของน้องๆไงด้วยความที่น้องๆอาจจะไม่ได้
นะครับ
เหมือนศิลปินทั่วไปที่จะต้องมีลำดับขั้นตอนใน
ต้องบอกเลยนะว่าทักษะไม่เกี่ยวทักษะฝีมือไม่เกี่ยว ศิลปะเนี่ยเมื่อเราเรียนทักษะฝีมือแล้วเรายังต้อง เรียนเรื่องที่ถ่ายทอด
อาจารย์
เขาเรียกว่าถ่ายทอดความเป็นตัวตนออกมาแต่เด็กพิเศษพวกนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องมีทักษะ ถ่ายทอดโดยตรงจากข้างในของเขาออกมานั่นเขาเรียกว่าศิลปะบริสุทธิ์ออกมาตรงๆบนผ้าใบดังนั้นเราจะเห็นว่าเด็กพวกนี้ไม่ลอกใครเขาไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นแต่เขารับรู้อย่างเดียวว่าสิ่งที่เขาจะวาดน่ะคืออะไรเด็กวาดเต่าอย่างเงี้ย เด็กคนหนึ่งวาดเต่าเราไปดูเต่าเนี่ยเราไม่เห็นเต่าเลยแต่นั่นคือเต่า
อืม อืม
เต่าของเขา ซึ่งพอเราบอกว่าเต่าเราก็ ได้อารมณ์ทันทีเลยเราตอนแรกเราเห็นแค่สี เราเห็นแค่สีสีของเขาเหมือนสีตะไคร่ที่เกาะบนหลังเต่าด้วยซ้ำไป
อืม
เราก็ดูปั๊บเอ้ยพอบอกเต่าปั๊บเราโอ้โหเรา มันมีความสุขเลย
อืม
นะอันนี้คือคือความพิเศษของเด็ก นะที่เขาถ่ายทอดบางคนเขียนรถเขียนแต่รถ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 บางคนเขียนรูปคนเหมือนเขียนแต่คนเหมือนอย่างเดียวไม่เขียนอย่างอื่นแล้วก็ไม่ ไม่เขียนให้ใครที่ ฉันไม่รักเลย
อ่าอ่า
อันนี้สำคัญเว้ย
อ่า
มันสำคัญมากนะคือไม่รักไม่เขียน
อ่า
อ่ามีเพื่อน เพื่อนผมคนหนึ่งนะ ไปเห็นรูปที่เขาวาดให้ภรรยาผม เด็กคนนี้วาดให้ภรรยาแล้วชอบมากแล้วเขาเป็น art collector ใหญ่ เขาบอกว่าอยากให้เด็กคนนี้วาดรูปเขา
อืม
ปรากฏเด็กไม่วาด
เออเขาไม่รัก
แล้วทำยังไงให้วาด ต้องไปจีบเด็กคนนี้สองวัน
ไปทำความรู้จัก
ไปทำความรู้จัก ไปอยู่กับเขา จนเขารักรักแล้วเขาถึงวาดนะไอ้เขานะไอ้ที่มีเขา รูปที่มีเขา อันนั้น เขาวาดลุงสือ นะวาดนั่นแต่ใช้เวลาไปหาเขาสองวันนะ
เออ
จนเขารักแล้วเขาจึงวาดให้
เออ
เห็นไหม
เออ
เขาไม่ได้วาดเอาเงินเขาไม่ได้วาดอะไรเลยแต่เขาวาดเพราะความรัก
เออ
เนี่ยคือศิลปะที่บริสุทธิ์
จริงๆอาจารย์ประหลาดใจไหมกับน้องคือน้องอาจจะไม่ได้เรียนมาแต่ว่าลายเส้นลายเส้นสามารถวาดเป็นรูปเป็นร่างบางที
ศิลปทุกคน คนมนุษย์ทุกคน เราก็เหมือนกันมี มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวตนของพวกเราทั้งหมดแต่เพียงแต่เรา ไม่กล้าถ่ายทอดอายไม่กล้าแสดงความอายอุ้ยฉันวาดไม่เป็นจริงๆไม่ ถ้าวาดออกไป วาดออกไปปั๊บเป็น แต่จะไม่ใช่เป็นรูปร่างแต่มันเป็นความรู้สึก
อืม
เนี่ยคือศิลปะ
ในมุมมองของความเป็นอาจารย์เป็นคุณครูเราสามารถจะพัฒนาต่อกับน้องๆยังไงบ้าง
คือเด็กพวกนี้เนี่ย เขาก็เป็นธรรมชาติของเขานะเขาก็จะเขียนของเขาไปเราไม่สามารถ ไปบอกเขาได้อ่าไปตีกรอบเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เขาต้องเป็นอิสรภาพของเขาเพียงแต่เราเอาสีเอาผ้าใบให้เขาเอากระดาษให้เขาเอาอุปกรณ์ให้เขาแล้วเขาก็จะบรรเลงของเขาไปตามอารมณ์ของเขา
ตีกรอบ
เขาจะเพลินของเขาไปตามอารมณ์ของเขาแล้วก็จะจบของเขาเองโดยที่เราไม่สามารถบอกว่าเติมดิเติมดิเติมสีนั้นเติมสีนี้เขาไม่ทำเขาไม่ทำนี่คือความพิเศษนะ
อืมนอกจากศิลปินจะมาดูแล้วถ้าประชาชนทั่วไปมาดูแล้วเขาจะได้แรงบันดาลใจหรือว่าได้มีความสุขยังไงบ้าง
มาดูเหอะ ลองดูของแปลกใหม่ ประชาชนทุกคนมามาที่นี่แล้วมาดูงานศิลปะเราจะได้เห็นงานศิลปะ ที่เยอะแยะไปหมดที่สุดยอดของประเทศอยู่ข้างบนนะแล้วเราก็มาดูงานของเด็กๆที่พิเศษมากอันเนี้ย มันทำให้เกิดการเรียนรู้ของประชาชนนะว่าพี่น้องประชาชนมาดูมาดูงานศิลปะที่เราเห็น ทั้งสองด้านด้วยกันนะด้านที่มีทักษะสูงการเรียนรู้มากกับอีกด้านหนึ่งจาก ภายใน จากความรู้สึกภายในนะเชิญชวนนะมาที่โมคานะครับมาชมเลย
อืม อืมแต่ตอนตอนนี้อาจารย์โอเคแล้วไหมครับกับชีวิตหลังจากลาออกแล้ว
โอ้ยสุดยอดต้องบอกไว้ก่อน
มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ต้องบอกให้สุดยอด
มันต่างกันเยอะไหมอาจารย์
มันต่างสิ เวลาเรามีหัวโขนใส่เราก็ต้องระมัดระวังทุกอย่าง
เออ
เราจะทำหาอะไรก็ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ณเวลานี้กูจะทำอะไรก็ได้กูจะไปไหนก็ได้กูจะ ปากไม่ดีก็ได้
อ่าอ่าอ่า
จะทำอะไรก็ได้มีอิสรภาพ
อ่า
ไม่มีอะไรเป็นคนธรรมดา
อาจารย์จำวันแรกได้ไหมที่พอเราเราเซ็นใบลาออกเสร็จปุ๊บเราได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่มีหัวโขนแล้ว
โอ้ยสบาย ล่อนไปเรื่อย
เออ
ไปทุกทิศทุกที่ที่ชอบ
อ่า
มีความสุขมาก ไม่มีอะไรเนี่ยตอนนี้เราไม่มีอะไรเราไม่ต้องไปเกรงว่าเฮ้ยเรามียศถาบรรดาศักดิ์เรามีต้องระมัดระวังตัวเองต้องวางตัวอย่างนั้นต้องวางตัวอย่างนี้สมเกียรติ
อืม
มันน่าเบื่อใช่ไหมเกียรติหาอะไร
อาจารย์ไม่เสียดายเหรอ
น่าเบื่อไม่เสียดายเลยไม่เห็นอยากได้เลย
ทำไม
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามัน มันอาจจะไม่ไม่ได้มีประโยชน์เลยสำหรับพี่เลย
แสดงว่าคนที่นับถือเราเขาไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งหรือหัวโขน
ไม่จริงนะไม่เขาไม่ยึดเลยเขาไม่เคยยึดเลยไม่มีใครยึดถือว่าเพราะอาจารย์เถอมีตำแหน่ง
อืม อ่า
อย่างนี้จึงเคารพไม่เขาเคารพพี่อยู่แล้ว
อ่า
เพราะพี่เป็นคนดี
เออ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่อาจารย์ได้ตำแหน่งก่อนที่มีหัวโขนอันนี้อาจารย์ก็เป็นของอาจารย์อยู่แล้วนี่
พี่เป็นคนดี เป็นอยู่แล้วไงเขาก็ให้ไงแต่นี่กลัวแก่แล้วปากหมา
อ่า ก็เลยรู้สึกว่าถอดวางไว้ดีกว่าคืนดีกว่า
ถอดไปกัน ขอไม่เอาไม่เอาคืน
อ่า
ขอเป็นตัวเองแล้วก็ตาย
อ่า
เออขอเป็นตัวตนของเราตั้งแต่เกิดเป็นยังไงเราก็ขอตายเป็นแบบนั้นดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องมีหัวโขนไม่เอาไม่ชอบ
แต่ถ้าเขาจะมาติดต่อให้อีกรอบมีอาจารย์ทำไหมหรือว่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอายิ่งใหญ่ระดับโลกก็ไม่เอา
อ่า
ไม่เอาไม่เอาอะไรสักอย่าง
อ่า
ไม่เอา
วันสุดท้ายวันนี้ความสุขของเราคืออะไรเพราะว่า
ที่สุดแล้วคือชีวิตนี้มีความสุขแล้ว
อืม
พอแล้ว พอแล้ว มีความสุขแล้ว
ขอบคุณครับอาจารย์จะถ่ายรูปตรงกลางก่อนครับผม
มา
อาจจะถ่ายรูป